สวัสดีครับ
สวัสดีพี่หว่องคุณสมโภชครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับพี่หว่องอาจารย์
เป็น
ปรากฏ
ครับ
ไงครับ
ว่ามติเอกฉันท์
เกิดแผ่นดินไหวทั้งการเมืองและก็แผ่นดินไหวที่ภาคเหนือใช่ไหม
เอาแผ่นดินไหวมาจับเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นแผ่นดินไหวใช่ไหมเพราะว่านายกนี่พ้นจากเก้าอี้เป็นนายกรัฐมนตรีพ้นจากรัฐมนตรี
ฮะ ครับ
ครับ
ตามไปทั้งหมด10 คนนะ
บางคนก็บอกว่าโดนฆ่าโดนฟันสองทีอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นหรือเปล่า
เห็นไหม ฮะ
ก็ถือว่า
ก็ใช่นะก็โดนทั้งปปชโดนทั้ง
โดนปปช
คือคุณ
ฮะ
ศาลรัฐธรรมนูญ
ยิ่งลักษณ์ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 3นะครับที่ได้รับผลพวงจากการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญคนแรกก็คือคุณสมัครสุนทร
ฮะ
คุณ
เวชคนที่
ใช่
สมัคร
2ก็คือคุณสมชาย
ใช่ วงศ์สวัสดิ์
วงศ์สวัสดิ์ตอนนั้น
แล้วปรากฏว่าเป็นครอบครัว
พรรคพ ลังประชาชน
คนใกล้ชิดกัน
ครับ
แล้วถามว่าอยู่ฝ่ายไหนอ่ะ3
ก็เป็นพรรคเดียวกัน
คนเนี่ยอยู่ฝ่ายไหน ใช่ไหม
ก็ถ้าพี่บองจะพูดก็คือหมายถึงฝ่ายพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
กับฝ่ายไทยรักไทยฝ่ายพลังประชาชนแล้วก็มาจนกระทั่งเป็นเพื่อไทยขนาดนี้แล้วก็ทำนายได้เลยอนาคตนะฮะ
ครับ
ครับ
ต่อไปถ้ามีเพื่อไทยต่อไปนายกรัฐมนตรีต่อไปก็จะโดนแบบนี้อีก
ครับ
คิดไปเอง
พี่บอง
เพราะว่าต้องการ
หรือ
คิด
ที่จะ
เปล่า
อย่างที่อาจารย์บอก
ก็
คิด
พี่
คอย
ไปเองหรือเปล่า
บองคิดไปเองหรือเปล่า
ดูแล้วกัน คุณเขียนติดไว้ข้างฝาเลยก็แล้วกันนะ
เพราะว่า มันมีพี่อ่านในคำตัดสินหรือเปล่า
ไหนนะ เพราะมันชัดเจนมันเป็น conspiracy ใช่ไหมเป็นความร่วมมือกันมึงก็เล่นคอนเสิร์ตอ่ะ
ไม่แต่คำตัดสินเขา นั่นเป็นความเห็น แต่
ใช่ไหม
คือพี่บอง
คำตัดสินนี่มันชัดนะว่ามัน
ก็ชัดก็
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างไง
ไหนนะฮะ
คำตัดสินอย่างปปช
ก็ไม่ได้ว่าไม่ชัด
อย่างกรณีศาลรัฐธรรมนูญนะคุณสมโภช
ใช่ไหมแต่เขาก็ถามย้อนกลับเขาก็ถามชัดๆเลยใช่ไหมฮะ
คือ มันไม่ได้เป็นแผนพี่บอง
ว่าสมัยรัฐบาลของอีกฝ่ายหนึ่งก็ย้ายข้าราชการเหมือนกัน
แต่เขาไม่ฟ้องไงเขาไม่ฟ้องอ่ะคุณสมโภชใช่ไหม
ไหนนะ กันนั่นเนี่ย
ครับ
คือถ้าฟ้องอาจจะเกิดปัญหาแบบเดียวกันนะ
อย่าไปพูดเรื่องที่ใช่ไหมเป็นข้ออ้างแบบข้างๆคูๆ
ก็ ไม่ใช่
นะคุณก็คอยดูแล้วกันนะ
แต่เรื่องมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ผมเชื่อเถอะถึงแม้ต่อให้ฟ้องนะเขาก็จะหาเหตุผลเลยว่ากรณีไม่เข้าข่าย
แต่นี่
พี่บอง ดู
เพิ่งเกิดนะ
เหมือนว่า
ต่อไปเรื่องอะไรเอกเรื่องการเลือกตั้ง
ผู้ ปปช. เรื่องการเลือกตั้ง
เห็นไหมตอนแรกก็ทำท่ายึกยักล่ะ
ครับ
จะไม่อยากเลือกตั้ง วันที่20 กรกฎาคมอีกละใช่ไหมพอนัดแล้วนัดอีกก็ยังไม่ได้ว่า
ตกลงเนี่ย
ไม่กก
ตกลงจะ
ยัง
ตเขา
ไป
งงอยู่
คงต้องชดใช้
เจอกันวันไหน
3,800 ล้าน
กก
ไหนนะ
ต.นัดรัฐบาลหารือวันที่14แต่รัฐบาลขอหารือวันที่12พฤษภาคมตกลงจะเจอกันได้ยังไงเนี่ย
ครับ แล้ว รัฐบาลก็ไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นคนเจรจา
ก็นั่นเอง ก็ไม่อยากแล้วพอดีนะล่าสุดนะบอกว่าสงสัยอาจจะต้องเลื่อนอ่ะคนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นคนพูดเอง
คุณนิวัฒน์ธำรงหรือใคร นั่นไง
ก็เห็นหัวหน้าพรรคเพื่อ
คุณก็คิดดูนะ
ฮะ
ไทยอย่างคุณจารุพงศ์ก็ทำนายไว้เลยบอกว่าการเลือกตั้งจะไม่มีขึ้นในวันที่20 กรกฎาคม
ก็ คือพยายาม
ก็นั่นเนี่ยก็นี่ก็ต้องสอบเขาไง
เดี๋ยวมีครับ
ไปถึงเรื่องแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวไง
ครับอันนี้เรื่อง
ใช่ไหมเพราะเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีแผ่นดินไหวตามมาอีกนะ
ใช่อันนี้ของ
ครับ
ใช่ไหม
after shock
ไอ้ไหวไปที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าหนักหนาสาหัสแล้วนะและถ้าเกิดไม่มีการเลือกตั้งวันที่20และ
6.3 ริกเตอร์
ครับ
ดันมีนายกรัฐมนตรีที่เรียกว่าไม่รู้มาจากไหนไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกได้นะครับ
ก็ยังไม่รู้ยังไงก็ต้องผ่านพ้นวิกฤตให้ได้ทุกกรณีทั้ง
ใช่หรือเปล่า ก็คอยดู
เรื่องการชุมนุมใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนะครับเดี๋ยวสักครู่มาพบกันท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวตามมาครับ
วันนี้ช่อง7สีมีอีกหนึ่งช่องทางที่ให้คุณถึงใจถึงอารมณ์ กับช่อง 7 HD คุณสามารถรับชมอ้ำทางช่อง 7 HD ไม่ว่าจะเป็นทีวีเครื่องไหนเพียงแค่กด 3 5 ผ่านกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลส่วนท่านที่ชมอ้ำในระบบทีวีปกติก็ยังชมอ้ำได้เช่นเดิม ถึงใจถึงอารมณ์ สองทางเลือกจากช่อง 7
ช่อง 7 สีทีวีเพื่อคุณ
นำทุกความท้าทายไม่สิ้นสุด Honda Civic ใหม่
เปลี่ยนความเบื่อเป็นความบันเทิงด้วย Samsung Galaxy Tab 3 Lite ใหม่ ราคาเพียง 4,990 บาท Samsung Galaxy Tab 3 Lite ใหม่ เครื่องเดียวคุ้ม ทั้งแท็บทั้งโทร
ทุกๆวันเราทุ่มเทเพื่ออะไร
ผมเจอตัวเลขก่อนอาหารเช้าทำไมต้องทุ่มเทขนาดนี้เหรอครับ แม่จะได้สบายสักที
การแข่งขันสูง ธุรกิจของผมจะล้มไม่ได้ เพราะหมายถึงอีก7ชีวิต
เรา
ดื่มแบรนด์ที่มีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์
ออเดอร์เข้า
บ้านใหม่ของเราครับแม่
ไม่ว่าคุณจะทำเพื่ออะไร ทุ่มเททุกวัน ดื่มแบรนด์ทุกวัน
เย็นทั้งทีต้องเย็นให้ถึงใจ แบบ Fisherman's Friend Sugar Free Spearmint เย็น เข้ม สดชื่น จากอังกฤษ
ยุคนี้ต้องเร็ว งานเยอะขึ้น การแข่งขันสูงขึ้น โอกาสดีๆ รออยู่ข้างหน้า แบรนด์ Gen U Ginsenoside Gen Pro สกัดจากโสมอเมริกาและเอเชีย อร่อยทุกเช้า แบรนด์ Gen U
ทุกเกมการแข่งขันที่ท้าทายความสามารถจะเปลี่ยนมาเป็นการปลดหนี้ที่มีเงินรางวัลคูณ 2 ได้หรือไม่ อย่าลืมติดตามชมรายการปลดหนี้ทุกวันเสาร์บ่าย 3:30 นทางช่อง 7 สี
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
9-0เนี่ยคุณสมโภชว่าไง
มติเอกฉันท์ผมว่าการที่
มันเอกฉันท์อะไรทั้งสององค์กรน่ะใช่ไหมศาลรัฐธรรมนูญ9-0 มาปปช 7-0อีกใช่ไหมฮะแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญวันที่ 7พอวันที่ 8 ปปชใช่ไหมลงทีละชึก
ไม่
พี่ห
ชึกชึกชึกทุก
มันตาม
ว่อง
อย่าง
วาระ
กำลังจะบอกว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือว่า
วงรอบเข้ามาดี
ไม่บังเอิญ
เป็นการวางแผน
วางตารางสอนไว้เรียบร้อย
อุ้ย
ไปรู้มายังไงพี่
อย่างนั้นจริงเหรอพี่
ไหนนะ
ไปรู้มายังไงว่าเป็นอย่างนั้นนะ
มันไม่ต้องไปรู้ไปยังไงเพราะมันชัดการแสดงออกเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ใช่ไหม
ไม่แต่เขาคุณวิชาก็พูดเองเขาทำมาเป็นปีแล้ว
เริ่มตั้งแต่คุณสุเทพนะฮะพยายามที่จะให้มีนายกรัฐมนตรีคนกลางชุมนุมมา6
วิชาบอกทำเรื่องนี้มาเป็นปี
เดือน
ครับ
ครับ
มาถึงทำท่าว่า กระแสจะไม่ค่อยดีอภิสิทธิ์ก็ออกมาบอกว่าหาทางออกประเทศ 10
แต่
เป็น
ข้อ
กรณีคุณอภิสิทธิ์
โมเดล
ก็นายกรัฐมนตรีไม่
นั้นล้มไปแล้วนี่ครับ
เขาบอกเป็นหมัน
ล้มวันนี้ยังยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อ
โอ้พี่วอง
เดินหน้า
ใช่ไหมเพราะ
ก็
แต่ก็ต้องดูว่า
เขาคาดการณ์ว่า
รัฐบาลก็
ใครเอา
สงสัยว่า
ไม่ตอบรับ
ด้วย
ทำท่าว่าเหตุการณ์
คุณสุเทพก็ไม่ตอบรับนะ
สุเทพไม่ตอบรับก็คุณเชื่อเถอะนะเขาพูดง่ายคือแยกกันเดินแล้วก็ช่วยกันตีใช่ไหมนโยบายก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเขาสังหรณ์ ว่าเดี๋ยวมีชุมนุมใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเกิดใช่ไหมเรื่องที่คาดไม่ถึงตามมา
เอาแล้วอย่างเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญพี่หว่องดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ตอนนี้ตีความกันอุตลุดอ่ะใช่หรือเปล่าใช่ไหม
ว่ายัง
ทางฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่าพ้นสภาพเฉพาะตำแหน่งนายก
พ้นสภาพหรือยังใครพ้นหรือไม่พ้น
ครับ
ตำแหน่งกลาโหมสงสัยไม่พ้น
ผลของศาลรัฐธรรมนูญทันที
ว่าอะไร
มีผลแน่นอน
ที่ มีคำวินิจฉัยออกมามีผล
ฮะ
ครับ
ทันทีครับ
ครับ
ไหนนะฮะ
คือถ้าพี่ไป
ก็ใช่ผม
คำวินิจฉัยของรัฐธรรมนูญ
ยื้อ
ไม่ได้เถียงคุณตรงนั้นนะแต่ผมเถียงว่าตอนนี้มันยังมีขั้นตอนที่เขาจะทำกันอยู่
ครับ ไปยื้อจะโดน อาจจะโดนข้อหา
ครับ
ละเมิดอำนาจศาลได้
ใช่ไหมฮะ เขาก็จะให้กฤษฎีกาด้วยยื่นเรื่องให้ตีความประเด็นโน้นประเด็นนี้ก็ว่ากันไป
โอ้โหพี่หว่อง ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความสง่างามในทางการเมืองนะดูอย่างเกาหลีใต้นายกรัฐมนตรีเขา
ฮะ
ไม่ต้องมี
ไม่
แค่นั้น
ใบเสร็จ
ต้องไปดู
เขาลาออกเลย
คุณผู้หญิงก็แถลงสง่างามเขาอยู่แล้วใช่ไหมไม่มี
ครับ ครับ
แต่ปัญหา
น้ำตาสักแอะ
มันอย่างนี้พี่หว่องทำไม
ใช่ไหม แล้วเขายืนยันเลยเขาเคยพูดมาก่อนหน้านี้
สมคบคิดไหม สมคบคิดไหมพอหลังจาก
ตารางสอนเดียวกัน
วินิจไม่ใช่สมคบคิดไหมพอหลังจากวินิจฉัยเนี่ยมีปืนมีระเบิดตามมาสมคบคิดไหมอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ ไหนนะฮะ
พี่บอกว่ามันเป็นเรื่องการสมคบคิดอันนู้นอันนี้เนี่ยแต่เรื่องระเบิด
ก็แล้วแต่คุณจะมองแล้วแต่คุณจะตีความใช่ไหม
ปืน อะไรต่างเนี่ย
แต่ผมบอกคุณได้เลยนะ
มันเกิดมาได้ยังไงฮะ
ประชาชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่พอใจต่อการตัดสินใจที่เกิดขึ้นใช่ไหมแล้วก็มีคนถามเลยนะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์พี่
ใช่
มีสิทธิ์
แม้แต่มันต้องใช้อาวุธนะ
ก็ทำไมไม่มีสิทธิ์ใช่เปล่า
ต้องใช้อาวุธกันใช้อาวุธทำให้คนบาดเจ็บอย่างนั้นเลย
ไหนนะฮะ ก็ความไม่พอใจของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะฮะ
ตุลาการยังโดนเลย
แล้วคุณรู้ว่าใครทำอ่ะ
ก็ยังไม่มีใครจั
ใครเป็นคนทำใช่ไหมฮะ
บมือใครดมได้
ก็จับใครดมได้แล้วคุณจะสรุปว่าไง
มีแต่ภาพวงจรปิด
คุณจะสรุปว่ายังไง
ก็ต้องจับไปคนในภาพวงจรปิดให้ได้แหละ
ใช่ไหม ก็นั่นสิฮะก็สรุปไม่ได้
ครับ
แต่มีคนเขาห่วงว่าถ้าเกิดฝ่ายหนึ่งเนี่ยสนับสนุนว่าถูกแล้วอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่ถูกไม่เห็นด้วยและเกิดสองฝ่ายชุมนุมใหญ่ปะทะกันเกิดหนองเลือดล้มตายกันอีกใครจะรับผิดชอบ
ใครจะรับผิดชอบพี่หว่องจะพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ถ้าออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งฉบับใหม่เมื่อไหร่มาตรา
ฮะ
7ที่มีการพูดถึงจะต้องยุติ
ครับ
ด้วยเหตุผลเพราะว่ามีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งออกมาแล้ว
เป็นพระราชอำนาจนะต้องพูด
ถูกต้องครับ
ก็ตอนนี้ก็เถียงกันอีกใช่ไหม
ตรงๆนั้นเป็นพระราชอำนาจแน่นอน
ว่าใครจะเป็นคน
สนอง
สนองราชโองการพระราชกฤษฎีกาจัดให้มีการเลือกตั้งใช่ไหมบอกว่าคนที่ชื่อนิวัฒน์ธำรงบอกว่าไม่ใช่อีกอะคุณดูดิเอาเนี่ยหัวหมอไหมบอกว่าไม่ใช่ไม่
พระบรมราชโองการ ไม่ตามกฎหมายเนี่ยถ้าไม่ตะแบงนะพี่ ไม่ถ้าไม่ ตะแบงเนี่ย
เพราะ
สามารถที่จะ
ถ้าไม่ตะแบง
ว่า
สนอง
กฎหมายเนี่ยมัน
คือต
พระบรมราชโองการได้
เขียนไว้ชัดอยู่แล้วพี่
ามรัฐธรรมนูญเขาคือ
เขียนไว้ชัด
ฮะ
ให้คนรักษาการพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
อยู่ ถูกต้อง
ครับ
ก็มีตอนนั้นศาลตีความก็มีนายกกับประธานกกตเนี่ยแหละ
ครับ
แต่ตอนนี้คือคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลเนี่ย
ได้
เป็นรองนายก
เป็นรองนายก
รักษาการไอ้ปฏิบัติหน้าที่
นายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่รักษาการนะฮะ
ใช่
แต่ปฏิบัติหน้าที่ต้องทำความเข้าใจบางคนไปเข้าใจผิดว่ารักษาการเพราะว่าเขา
ครับ
ก็มันยังมีคนไปตีความไง
คือตัวนายกไม่อยู่แล้ว
ว่าคนนี้ทำไม่ได้อะ
รองนายกปฏิบัติหน้าที่นายก
วันนี้คือปฏิบัติหน้าที่ นายก
ใช่
รัฐมนตรี
รัฐมนตรีครับ
ไหม
ครับ
ก็นั่นเนี่ยแล้วคนนี้สนองพระบรมราชโองการได้ไหม ก็ถามใช่ไหม
ก็เห็นคุยก็เห็นปัญหา
ไม่มีปัญหา
เพราะกกต.ยังถามเลยว่า
ทางกฎหมายอยู่
ไม่มีปัญหากฤ
เอ๊ได้หรือไม่ได้
ษฎีกายังไม่ไปไหนที่ปรึกษากฎหมายของรัฐยังอยู่ให้คำตอบมาแต่ปัญหาอันนี้เล่าให้พี่หว่องฟังว่านี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทางกกต.ก็เลยไม่กล้าเดินหน้าเรื่อง 20วันที่20เพราะว่าโดน
ก็ไปตีความให้ชัดๆ ไหนนะฮะ ครับ
3,800 ล้านแล้วคุณอภิสิทธิ์ก็ออกมาขู่บอกว่า
อันนี้สตง.
ถ้า
ส่งจดหมายมา
เดินต่อไปเนี่ย
ครับ
ครับ
อาจจะต้องจ่ายเพิ่มอีก 3,800 ไม่รู้ว่าใครจะเป็นรัฐบาลจ่ายกกต.ถ้าไปอนุมัติก็ต้องร่วมกันรับผิดด้วยอาจจะเป็นเหตุผลที่กกต.ไม่กล้าเดินหน้า
แล้วสตง.แล้วสตง.ไปเอาสัญญาณมาจากไหนถึงจะมาขู่ว่าจะต้องจ่ายเงิน 3,800 ล้านฮะ
พี่บองคือนี่ผมบอกก่อนคือสตง.เนี่ย
ไม่เขาก็
ผม
ก่อน
เป็นความเสียหายไงฮะมันเป็นโมฆะไง
ถามว่าถ้าหากว่ารัฐบาลมีอำนาจเต็มที่ผมอยากจะถามว่าสตง.จะกล้าพูดแบบนี้ไหม
ครับ
ไม่แต่สตง.เขามีหน้าที่ตรวจสอบ
สตง. เขาคือเขามีหน้าที่
แล้วออก
นะ
ตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินอยู่แล้วพี่วอง
มา ใช่แล้วออกมาทำไมก็เรื่องนี้มันไม่ใช่เงินของสตง.
เอาแต่
เอ้า
มันเป็นเงินของประเทศ
เขาตรวจเงินแผ่นดินเป็นเงินแผ่นดินไงพี่
มันเป็นหน้าที่ของเขาอะพี่วอง
คุณเงินแผ่นดินเนี่ยเงินคุณเหรอ
หน้าที่แผ่นดินไง
ผมถามว่าเงินคุณเหรอ
เงินพวกเราทั้งหมด
ไม่ใช่เงิน
เงินทุกคนใช่ไหม
เงินทุกคนพี่วอง
แต่เป็นหน้าที่เขา
คนกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเขายินดีจะเสียอ้าวคุณว่าไง
แต่เป็นหน้าที่เขาเขาต้อง
ใช่ไหม 20 ล้านก็บอกยินดี
ชี้แจง
แต่ว่า
ช่างมัน
อ่ะ
พี่หว่องต้องเข้าใจอย่างว่าก่อนหน้านั้นสตง.เคยทักท้วงรัฐบาลก่อนหน้านั้นนะว่า
ใช่ไหม อ่า อ่า อ่า
คิดให้ดีนะถ้าคุณจะจัดการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
ต้องอย่าให้เกิดความเสียหายกับงบประมาณแผ่นดินนะ
อ่าฮะครับก็เขาก็คิดให้ดีแล้วไงพอมันออกพระราชกฤษฎีกาแล้วแล้วไม่จัดเลือกตั้งแล้วคุณว่าไง
ไม่แต่มันมีตัวเลขนะ
ก็ต้องเดินตาม
ใช่ไหม
ไม่แต่มันมี
ใช่ครับ
เขาก็ต้องทำตามกฎหมาย
ไม่แต่พี่มันมีตัวเลข
แล้วใครล่ะเป็นคนไปขัดขวางทำให้การเลือกตั้งมันไม่สมบูรณ์ทำให้การเลือกตั้งมันไม่ราบรื่น
ไม่แต่ก็โดนแล้วเนี่ยโดนแล้วอัยการก็
พี่หว่องกำลังจะบอกคนที่
มนุษย์คน
ฟ้อง
ปิดกั้น
ไหน
ครับ
ใช่ไหมถ้าคุณไม่ไปปิดกั้นคุณไม่ไปทำเขาอ่ะคุณไม่ไปใช่ไหม
คุณสมโภช ไม่โดนแล้ว
ทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เนี่ย
โดนแล้วนะพี่
มันจะเกิดเหตุนี้ไหม
อัยการฟ้องแล้วคุณสมโภชอัยการฟ้องคุณสุเทพกับพวกแล้วนะ
ครับ
ก็อยากจะดูเหมือนกัน
ข้อหากบฏเลยนะ
ก็อยากจะดูเหมือนกันว่าจะเอามาลงโทษได้หรือเปล่า
ก็ฟ้องแล้ว ก็ฟ้องเรียบร้อยอ่ะ
ใช่ไหม เพราะศาลรัฐธรรมนูญทุกวันนี้เขาขอว่าศาลครับมันทำแบบนี้ผิดหรือไม่
ครับ ฮะ
ศาลไม่พูดสักแอะ
ไม่นะพี่
ใช่หรือเปล่า
แต่ยังไงก็ตาม
ไม่พูด
คือพี่หว่อง
ก็ศาลก็
คุณ
คือ
มีหน้าที่พิจารณาไปตามครรลอง
ก็ไปดู ก็นักข่าวฝรั่งอ่ะถูกทำร้ายร่างกายที่บริเวณศาลนะยังไม่พูดสักแอะเลย
ศาลก็พิจารณาไปตามเนื้อหาคดีไอ้คนที่ละเมิดอำนาจศาลก็เขาก็เรียกมาลงโทษได้เลยนะไม่ต้องร่างฟ้องเลยนะ
ใช่หรือเปล่า ไหนนะฮะ ก็เรียกมาดิก็ไม่เห็นเรียกมาสักราย
พี่หว่อง คือมันจะมีเรื่องของ
ก็ลอยนวลกันอยู่ใช่ไหมฮะ
เขาเรียกว่าขอบเขตอำนาจของศาลพี่หว่องดูในคำร้องที่ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของสูญญากาศทางการเมืองและ
อืม
ครับ
สามารถวุฒิสภาเสนอชื่อนายกศาลรัฐธรรมนูญไม่พิจารณานะนี่คือขอบเขต
ครับ
ก็ลองพิจารณาสิฮะ
อำนาจของศาลเนี่ย
คือก็นี้ผมก็ให้ความเป็นธรรม
ไม่ใช่ดีเซลราดน้ำมันเลยนะ
โอ้โหพี่
ซุปเปอร์เลย
ไม่แต่นายกพูดนะตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่ตัวเลขตัวคุณสมโภช 2 ปี
อ่า อ่า
9 เดือน 2 วัน
ทำไม
ก็เขาบอกว่าปฏิบัติหน้าที่มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
อ่า
ไม่ทุจริตเลย
แล้วคุณว่าไง
คุณอภิสิทธิ์ก็บอกเขาก็ตรวจสอบรัฐบาลมา2 ปี 9 เดือน 2 วันเหมือนกันทิ้งท้ายไว้
แล้วปปชสรุปว่าทุจริตไหมล่ะอ้าว
ก็เขายืนยัน
ไม่ผมถามคุณปปชก็ยังสรุปว่าไม่ใช่คอร์รัปชันนะครับกรณีที่ถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยละเว้นปฏิบัติหน้าที่ทำให้เกิดความเสียหายและถามว่ารัฐบาลอื่นทำให้เกิดความเสียหายไหม
พี่หว่องอย่างนี้ครับ
ก็มี
กรณีของปปชยังไม่จบเพราะว่ามันยังมีเรื่องของคดีอาญายังสอบไม่เสร็จ
ก็ว่าไปก็ว่าไปแต่เรื่องนี้เขาไม่ได้สรุปว่าคอร์รัปชัน
คดีอาญาเขาเดินหน้าอย่างที่ว่า
ก็ไม่ใช่คอร์รัปชันอ่ะใช่ไหมเพียงแต่ว่าไม่เห็นว่าเรื่องนี้มันเกิดความเสียหายแต่ไม่ไปขัดขวางไม่ไปหยุด
คือไม่ระงับยับยั้งโครงการว่ากันงั้นเดี๋ยวมาคุยกันต่อพี่เพราะว่าเวลาจำกัดครับเดี๋ยวพบกันครับท่านผู้ชมครับ
ความทรงจำเป็นสิ่งพิเศษ คุณค้นพบมันได้แม้แต่ในเส้นทางที่ไม่รู้จัก คุณสร้างมันขึ้นมาได้ตลอดเวลา และความทรงจำดีๆยังเพิ่มมากขึ้นเมื่อคุณสร้างร่วมกัน Chevrolet Captiva ใหม่ปรับเปลี่ยนเบาะได้ถึง 7 ที่นั่งสร้างความทรงจำที่เหนือกว่า
Chevrolet, find new roads.
โอกาสสุดท้ายบินฟรีสู่ฮ่องกงหรือสิงคโปร์ได้เลยไม่ต้องลุ้นช็อป 20,000 บาทที่ King Power บินฟรีกับ Cathay Pacific วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้ โอกาสสุดท้ายห้ามพลาด King Power King of Duty Free
จอร์นาแอปพินัยค่ะนี้ติดตามกีฬาสนุกสนุกค่ะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะสเก็ตค่ะวันหยุดนะคะ 13 พฤษภาคมนี้ค่ะ
แต่วันอังคารเหมือนกันนะครับแถมเรายังรวมกีฬาฮาเฮเรื่องสนุกสนานครบรถแน่นอนติดตามได้วันอังคารนี้ใน
สเก็ตข่าววันหยุดสเก็ตข่าววันหยุด
Wow.
สนับสนุนโดยแบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้น
โอ้คุณวิชามาหาคุณประสาท
ก็เงื้อมาตั้งหลายเดือนแล้วใช่ไหมของคนนี้ขอให้เปลี่ยนก็ไม่ยอมเปลี่ยน
คุณประสาท
ชัดเจนอยู่แล้ว
คุณศิวาภัยออกมาแถลง
เขาเป็นอะไรคนนี้เป็นอะไรเป็นประธานปปช
เป็นกรรมการปปช
ในฐานะโฆษกเป็นโฆษก
เป็นโฆษกด้วยครับ
แล้วแต่ละเขาพูดคนเดียวมาตลอดใช่หรือเปล่า
ไม่คราวนี้มีคุณประสาทออกมาด้วยคุณประสาท
เข้าใจไงที่ผ่านมาเนี่ยคนนี้พูดคนเดียวมาตลอด
ก็เป็นหน้าที่ของโฆษกก็เหมือนกับสมัยคุณกล้านรงค์
แล้วก็
คณะด้วยนะ
คือ7 คน
ที่ออกเสียงเพราะนั้นก็ต้องรู้ทุกเรื่องก็ถูก
ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
ก็
แล้ว
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เป็นเจ้าของสำนวน ก็เป็นเจ้าของสำนวน
ที่ออกมา
ที่ผ่านมาเนี่ยตัดสินคดีมาแล้วหลายคดีใช่ไหมฮะอาจจะเป็น10หรือมากกว่า10ไปแล้วแต่
ครับ
ครับ
ก็น้อยครั้งนะที่จะเห็นว่าออกมาเป็นเอกฉันท์ และที่สำคัญก็คือว่าไม่ใช่องค์กรเดียวนะสององค์กรออกมาเป็นเอกฉันท์เนี่ยดูแล้ว
ไม่ก็
คือมองแล้วพี่บองมันสะท้อนอย่างนี้ได้ไหมครับว่าก็ในเมื่อองค์กรตรวจสอบเห็นว่า
มันก็สะท้อนนะ เพราะว่าเขาเห็นตรงกันน่ะ
ได้คุณจะคิดยังไงก็ได้ทั้งนั้นผมก็มีสิทธิ์จะคิดว่ามันสะท้อนออกมาว่านี่เป็นคอนเสิร์ต
มันเป็นความผิดจริงอ่ะ ครับ
โอ้
ใช่ไหมฮะ
โอ้โหพี่วอง
คอนเสิร์ต แหมภาษาอังกฤษเลยคอนเสิร์ตแต่ว่ามันก็
ครับ
ต้องดูเนื้อหาพี่ผมพูดอย่างนี้คือจะ70จะ90เนี่ยผมไม่สนใจแต่ว่าผมสนใจว่า
ไหนนะ ครับ
เนื้อหาที่เขาเขียนมาจะเป็นคำวินิจฉัยกลางจะเป็นสำนวนที่ปปช.ชี้มูล
ใช่
พี่อ่านดูแล้วพี่เข้าใจตามนั้นไหมล่ะ
ไหนนะ
ตามที่เขาเขียนมาไหมอะว่าจงใจขัด
ก็ประเด็นชัดอยู่แล้วใช่ไหมพอเห็นว่าเกิดความเสียหายแล้วไม่ไประงับยับยั้งใช่ไหม
ต่อการบริหารราชการแผ่นดินปฏิบัติ หน้าที่ ไม่ถูกต้องอ่ะอย่างเงี้ยเป็นงั้นไหมล่ะ
แต่มันเป็นนโยบายของเขาหาเสียงว่าเขาจะต้องมีโครงการรับจำนำข้าว
แถลงต่อรัฐสภาด้วย
เพราะฉะนั้นถึงแม้จะเสียหายแต่ช่วยคนยากจนครับ
มันก็
ทุกประเทศก็ทำแบบนี้ครับ
แต่ ถ้ามันผิดกฎหมาย
โอบามากู้เงินนะถึง ceiling ถึงเพดาน14ล้านล้านนะ
มันไม่ได้ คือตราบ
บอกว่าไม่พอต้องเพิ่มเป็น17 ล้านล้าน
พี่ตราบเท่าที่มันเป็นนิติรัฐนะตราบเท่าที่มัน
สภาไม่ยอมโอบามายอมไหมฮะโอบามาไม่ยอม
เป็นนิติรัฐมันจะไปทำแบบพี่มันก็ลำบากอันนั้นมันเป็นอำนาจนิยมในความคิดผมคือโอบามาทำอ่ะ
ฮะ ไหนนะ ก็แล้วแต่คุณใช่ไหมแต่นี่เขาหาเสียงมาแล้ว
ไม่ใช่พี่ แต่นี่มันเป็นอำนาจ
ถ้าเขาไม่ทำดิเป็นไงฮะถือว่าผิดสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนไหม
มันก็เป็นเรื่องการเมืองผมนั่นมันเป็นการเมืองพี่
ผมมองนี้นะครับ
ก็การเมือง
นั่นมันเรื่องการเมือง
อาจารย์พี่บองผมมองนะ
ก็นี่ก็การเมืองไง
ไม่ว่าจะเป็นคำวินิจฉัยของศาล
ฮะ
ครับ
รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นมติของปปช.ในเรื่องชี้มูลความผิดนายกเรื่องรับจำนำข้าวเนี่ย
ครับ
มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าการที่คุณเป็นเสียงข้างมากเนี่ยคุณ
ฮะ
มันทำอะไรไม่ได้นะ
จะทำอะไรตามอำเภอใจโดยที่ไม่ยึดในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย
กฎหมายไม่ได้อะ
มันมีความผิดนะ
กฎหมายมันยังเป็นกฎหมายอยู่วันยังค่ำพี่
คุณมีอำนาจตามกฎหมายในการทำก็จริงแต่ถ้าคุณทำโดยไร้ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมความยับยั้งชั่งใจเนี่ยกฎหมายเอาผิดคุณได้อะ
ทำไมเขาช่วยคนยากจนช่วยชาวนามันไร้จริยธรรมตรงไหน
มันก็ไม่ผิดหรอกพี่
พี่บอง มันไม่ได้ผิดแต่ถ้าคุณ
ใช่ไหม
แต่กฎหมายไม่เอื้อให้เกิด
ปล่อยให้มีการ
กฎหมายตรงไหนไม่เอื้อฮะ
คือมันมีวิธีการที่ทำแต่ว่า
กฎหมายตรงไหนไม่เอื้อ
เวลาพี่ทำประมาทเลินเล่อ
ฮะ ยังบอกเลยว่าเขาไม่ได้ผิดไม่ได้คอร์รัปชัน
ก่อให้เกิดความเสียหายอะไรเงี้ยแต่มันพิสูจน์ได้
ความเสียหายเป็นผลประโยชน์ต่อชาวนา
แต่เขามีการพิสูจน์
ฮะ
พี่บอกมั่นใจได้ไงว่าเป็นผลประโยชน์ของชาวนาทั้งหมด
มานะ ว่ามันมีกระบวนการอะไรต่างๆอ่ะ
ก็คุณไปถามชาวนาดิ
ชาวนาได้ประโยชน์จากโครงการนี้ได้ประโยชน์จากโครงการนี้แต่
ชาวนาก็ออกมายอมรับว่าได้ประโยชน์ ครับ
ประโยชน์ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่ายังไม่มั่นใจอยู่ในขั้นตรวจสอบอยู่ตกอยู่กับพรรคพวก
ครับ
มันมีการ
ในเรื่องการทุจริต
ก็พิสูจน์มานี่ก็ปป
ทั้ง
เขาตรวจสอบอยู่
ชยังพิสูจน์ไม่ได้ปปชยังไม่สรุปเลยว่าคอร์รัปชันนะ
ตั้งแต่ G ตั้งแต่ G2G มีอะไรมามันต่อ
ใช่ไหม ตรงไหน ปปชคำใช้คำไหน
ปล่อยปละละเลยปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน
ไม่อะเป็นโอกาสกันนั่นเองแต่เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องความเสียหายเพราะว่าใช้เงิน
ไม่เขา ครับ
อย่าลืมนะพี่บองคือมันยังมีเรื่องของคดีอาญาที่ยังสอบกันไม่เสร็จ
เยอะ ครับ ก็
ใช่
คดีอาญานี่ถึงขั้นติดคุกนะ
ว่าไป ผมไม่ได้ว่าอะไรก็ช่างมันอะไรก็เรื่องอนาคตแต่เอาเรื่องตรงนี้ก่อนเอาเรื่องที่มันเกิดขึ้นตรงนี้
แต่นี้เขามอง แต่นี้เขามองว่า ปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมันเลยเป็นเหตุให้มีการถอดถอนได้
ใช่ไหม ก็แล้วแต่คุณจะตีความไงใช่ไหม
นั่นแหละ
ครับ
ก็เขาตีความมาอย่างนั้นนะ
ใช่ไหมแต่ชาวนาเขาได้ประโยชน์ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชาวนาพูดง่ายเราเป็นคนที่มีอันจะกินนะอย่างพวกเรา คุณควรจะส่งเสริมด้วยซ้ำนะฮะ
ไม่ตรงนั้นไม่ผิดแล้วพี่แต่ว่าปัญหาคืออย่างที่ผมบอก
คนไทยทุกคน
ราคา
ในสำนวนมันจะเขียนไว้ชัดเจน
ไปหลายหมื่นล้านเหมือนกัน
ในสำนวนเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าเขามีพฤติการแห่งคดีมาอย่างไรผมเล่าให้ฟังว่าไอ้เวลาเขายื่นฟ้องกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่พูดกันเฉยๆมันต้องมีพยานมาด้วยนะพยานที่
ก็มันจะเอาพยานมายังไงก็ได้เขาก็จะเอาพยานมาคุณก็ไม่ได้ให้เขาเอาพยานมาพูดใช่ไหมหลายพยานคุณก็บอกไม่เอา
พี่บอกคือคนไทยส่วนใหญ่ของทั้งประเทศผมเชื่อว่าทุกคนนะไม่มีใครหรอกไม่อยากให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้มันน่าแปลกนะ
ทุกคนต้องการ
อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยชาวนาเขาโอ้โหชีวิตความเป็นอยู่ดีร่ำรวยกันแต่ว่าชาวนาไทยทำไมถึงยังยากจนอยู่เพราะว่าผลประโยชน์ที่ทำโครงการแต่ละโครงการ
มาโดยตลอด
มันไม่ได้ตกกับชาวนาโดยตรงเนี่ย
ใช่ไหมเขาขายข้าวก็ไปกดราคาเขาใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ราคาดีๆมาวันนี้รัฐบาลให้ราคาดี
แน่ใจเหรอข้าวที่รับจำนำเสร็จแล้วเนี่ยคุณไม่เอาข้าวเก่ามาเวียนข้าวใหม่
ก็ไปตรวจเนี่ยบอกให้ไปตรวจปปชก็ไม่
เขาไปตรวจแล้วเนี่ยก็บอกมีการเบิกสต็อกเกินไป
ก็ปปชก็ไม่ไปตรวจ
พี่บางเรื่อง
เชิญมาตรวจเลย
ผมเองที่มีประสบการณ์ก็เคยถามปปชบางเรื่องนะคุณสมโภชน์มันไม่จำเป็นต้องมีใบเสร็จอย่างที่พวกเราคุยกันหรอกมันส่อพฤติกรรมแม้แต่บางทีนะพูดตรงๆคนเขียนเขาเรียกบัตรสนเท่มาเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งนะเขาก็เก็บไว้
ที่บอยคอตไม่ลงการเลือกตั้งตกลงจะลงไม่ลง
ไม่วันนี้20 กรกฎาคม
ขณะนี้ก็ยังไม่มีข้อยุติแต่ว่าล่าสุดเนี่ยแกนนำนปชอย่างคุณจตุพรหรือหมอเหวงเนี่ยก็ประกาศแล้วว่าจะไม่ลงเลือกตั้งในวันที่ 20 กรกฎาคมถ้าจะมีการเลือกตั้ง
ใครจะไม่ลง
คุณจตุพรพรหมพันธ์หรือคุณ
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวไปเป็นเรื่องส่วนตัวเฉพาะ
ตัวเขาไม่ลง
ตัวเขาไม่ลง
แล้วพรรคเพื่อไทยลงไหม
เอาผมไม่ทราบเพราะว่าเห็น
มันไม่ต้องไม่ทราบเขาลงแน่ๆอยู่แล้ว
เอาเห็นคุณจารุพงศ์
พรรคที่มันจะไม่ลงว่ายังไงตกลงจะลงไม่ลง
คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยประกาศแบบให้สัมภาษณ์
ไม่เอาปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่ง
เชื่อว่าจะไม่มีการเลือกตั้ง
พี่หว่องคุณสมโภชน์วิเคราะห์ได้อย่างนี้นะผมพูดตรงๆนะทั้งโมเดลคุณอภิสิทธิ์แล้วก็ทางออกที่หลายคนเสนอเนี่ยที่บอกจะมีไม่มีเลือกตั้งผมสังเกตได้ง่ายๆคือว่าโมเดลแต่ละคนเนี่ยพอเอามาวางเทียบกันแล้วเนี่ยนะเวลาไอ้ช่วงปฏิรูปช่วงที่จะทำปฏิรูปก่อนหลังแล้วก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ในช่วงเวลาประมาณไม่เกินปีหนึ่งไม่เกินปีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นแก๊ปไม่มันหมายความว่าไอ้คนที่จะเว้นวรรคเนี่ยเขาคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะพรรคไหนผมมองอย่างนี้นะ
มีตารางเวลา
เขาบอกเข้ามาแล้วมันไม่คุ้มยังไม่ได้ทันดำรงตำแหน่งนั่งเก้าอี้ยังไม่ทันร้อนหมดวาระต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่
แล้วยังไง
ก็เขาหมายถึงว่าเวลานี้เนี่ยไอ้คนที่ออกมาบอกว่าจะไม่ลงไม่ว่าจะเป็นคุณจตุพรไม่ว่าจะเป็นคุณอภิสิทธิ์เนี่ยผมไม่ recognize นะในส่วนตัวผมมองว่าวันนี้
ไม่ได้ยินข่าว
เป็นคำพูดเรื่องการเมืองอ่ะ
เรื่องใหญ่ก็คือว่า 20 กรกฎาคมตกลงจะเดินไปสู่คูหาเลือกตั้งหรือไม่
โอ้พี่
ในช่วงนี้พยายาม
แล้วการชุมนุม
ในช่วงนี้พยายามจะผลักดันให้มีนายกรัฐมนตรีคนกลางหรือไม่
ก็พี่หว่องดูสิคือ
แล้วพี่จะว่าไงวันที่10พฤษภาชุมนุม
กกต นัดหารือกับรัฐบาลวันที่ 14 พฤษภาคม
ชุมนุมเนี่ยชุมนุม
ชุมนุม
รัฐบาล
ได้
จะว่ายังไง
ขอหารือกกต 12
ก็ชุมนุมมา 6 เดือนมันยังชุมนุมได้
ไม่แต่คราวนี้อันตรายเขาบอกว่ามีกระแสข่าวจะปลุกระดม
ใช่ไหม ฮะ กันนะ
จะเอาคนเอาอาวุธมา
มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ทั้งนั้นใช่ไหมฮะแต่ถามว่าถ้าหากว่าไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงจะเดินไปสู่ที่พูด 20 กรกฎาคมลงเลือกตั้งหรือไม่
ไม่แต่วันนี้ตัวเลขไม่เปลี่ยนนะตัวเลขไม่เปลี่ยนตัวเลขยัง20อยู่นะยังไม่ยกเลิกเพราะว่ารัฐบาลก่อนจะถูกถอดถอนพ้นสภาพไปเนี่ยเขาคุยกันแล้วกับกกต.
ลงกันหมด ไหนนะฮะ ก็ตราบใดยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาคุณจะแน่ใจได้ยังไงว่าเป็น 20 ตกลงอยู่ใคร
ก็อยู่ที่กกต.ไงฮะแต่ว่ากกต. ไม่มั่นใจ กกต.
ตกลงใครกกตมีสิทธิ์
ไม่มั่นใจ 3,800 ล้านอ่ะ
รับสนองพระบรมราชโองการได้เหรอ
คนออกกฤษฎีกาเลือกตั้งคือรัฐบาล
แต่เขาจะต้องร่างเขาเป็นคนร่างมาให้นายกพิจารณาไงฮะ
ใช่ไหม ไหนนะ ก็รีบร่างดิ
แต่เขาก็กังวลไงกังวล 3,800 ล้านไง
ใช่ไหม ไหนนะ ใครไปบอกให้คุณกังวล
เขาก็จะโดนไล่เบี้ยด้วยเขาพูด
ใช่ไหม คุณมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเป็นผู้จัดการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นคุณต้องกล้าหาญที่จะต้องบอกว่าต้องเลือกตั้งไม่ใช่มาบอกเอือดเอสงสัยจะไม่สงบสงสัยต้องเลื่อนเลือกตั้งคุณทำไปได้ถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็ลาออกคุณผู้หญิงเขายังแนะนำเลยลาออกให้คนอื่นที่เขากล้ามาทำก็ใช่ดิมีใครกันนะ
ถ้าไล่เบี้ยว่า มีส่วนรับผิดชอบมีส่วนรับผิดชอบ คุณผู้หญิงนี่อดีตกกต. ป่ะ
เอาโอเคเดี๋ยวมาช่วงหน้า
เวลาหมดเราคุยกันนานเดี๋ยวสักครู่มามีเรื่องอื่นอีกครับท่านผู้ชมสักครู่นะครับ